นี้น้องพลอยมาช่วยคุณยายโอ้โอ้ วันนี้นะคะ ลูกสาวรับบทเด็กช่วยคุณยายล้างจานนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามาช่วยล้างหรือมาช่วยพังนะคะ วันนี้อ่ายื่นสไลด์ให้คุณยายค่ะ บนเตียงนี้ไม่มีของมีคมนะคะ ปลอดภัยได้เลย โอ้ อ่าอ่าให้ยายล้างดูแลสตรีนะคะ แม่บ้านแม่เรือนเนาะลูกอ่าให้ยายล้างแก้วโอ้ อย่าเพิ่งตด โอ้ย
กินเพื่อตดด้วย
ตดจนตูดสั่นเลยอ้วน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้น้องพลอยมาช่วยคุณยายโอ้โอ้ วันนี้นะคะ ลูกสาวรับบท อ่าเด็กช่วยคุณยายล้างจานนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามาช่วยล้างหรือมาช่วยพังนะคะ วันนี้อ่ายื่นสไลด์ให้คุณยายค่ะ โอ้ย กินครุไม่ได้นะลูก
นะครับจะอยากช่วยคุณยายล้างจานนะครับวันนี้ ดูสังเกตดูที่ท้องนะครับหลังจากทำงานนะโอ้กินอิ่มมากนะครับวันนี้
ป่องมาก อ้วนมากเลยนะคะ
เก็บไป
น้องพลอยอ้วนอ้วนมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้แบบอ้วนมากๆเลย บนเตียงนี้ไม่มีของมีคมนะคะ ปลอดภัยได้เลย โอ้ อ่าอ่าให้ยายล้าง ช่วยยายล้างจานนะคะ วันนี้ โอ้ คุณแลสตรีนะคะ แม่บ้านแม่เรือนเนาะลูก โอ้ อย่าเพิ่งตดอ่าให้ยายล้างแก้วอืม
เดี๋ยวยายล้างไม่ทัน
<laughs> โอ้ย
กินเพื่อตดด้วย
ตดจนตูดสั่นเลยอ้วน <laughs> โอ้ย ครกไม่ได้ครกไม่ได้ครกแตกครกแตก
เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ครกแตกลูกครกยายแตกลูก ครกแตกครกแตก อู
เล่นของห้นักนะครับ
หนักนะคะไม่ยกฉลาด อืม
ยังเหลือลูกนี้ยังเหลือเอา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 เออเก็บให้ยายให้ยายเอาให้ยาย เออเออนั่นแหละนั่นแหละเออเก่งเก่งเก่งเอาให้ยายไป
<laughs>
ช่วยยายช่วยยายลูกช่วยยาย เออให้ยายให้ยาย
อ่าให้ยายลูกให้ยายล้างให้ยายล้างถาด อ่าก็เป็นการฝึกสมาธิแล้วก็ <laughs> ชน ชนครกเป็นการฝึกสมาธิแล้วก็ประสาทสัมผัสของเขาด้วยนะคะ
อันนั้นแหละไอ้
อ่าอันที่เขาจับนี้ก็คือเป็นถ้วยจานที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะล้างใหม่ด้วยนะคะ
ไง
แก้ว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 ค่ะแก้วอ่า
เออ
อ่า ก็ถือว่าประสาทสัมผัสยังดีมากๆเลยนะคะ แต่ไม่มีของมีคมแต่อย่างใดนะคะ ช่วยยายล้างจานแล้ว ปาลูกเข้าป่าปาพูดลาปา
มามาไปดูร้านไปเช็คร้านก่อนลูกไปเช็คร้านก่อน
ไปเช็คร้านก่อน เก็บร้านเรียบร้อยหรือยัง
ดูร้านหน่อยไปเธอไปดูร้านหน่อยไปลูกขี้เกียจนะครับดูนะครับดูท้องปุ้งๆอ้วนๆนะครับ
<laughs> เออไอ้อ้วน มันเคี้ยวมากเลย ดูสิ ดูท้องสิคะนี่
เดินเช็คทำความสะอาดร้านก่อน้สิ
โอ อายุสามขวบทำไมท้องใหญ่จังเลยลูกอืม
นี่นะครับตรวจตาความเรียบร้อยภายในร้าน เออถุงขยะลูกขยะเก็บขยะก่อนถอยลงขยะเก็บขยะก่อนลูกเก็บเก็บขยะก่อนเก็บเออเก็บเก็บก่อนเออเก็บเออเก็บเออเก็บเก็บ
<laughs> อืมอืมเก็บลูกเก็บ อ่า
เออเอาอันนี้นะ
เก็บซองเปล่า เก็บซองเปล่า
เร็วเก็บอันนี้เร็วเอออันนี้ซ่าลูก
ไปดูหลังร้านพิซซ่าสิคุณยายจะมีสับปะรดไหมเนาะโอ้พุ่งไปเลยนะคะนั่นอุ้ยดูท้องสิคะ
ไม่เข้าร้านนะลูกไปอยู่ร้านเฉยๆไม่ให้เข้านะลูก
เข้าร้านไม่ได้ลูก เข้าร้านยายไม่ได้ลูก หนูยังตัวเล็กลูก ให้หนูตัวใหญ่ก่อนหนูค่อยเข้าไปลูก โอ้
ถอยมามานี่เร็วมา
บังมิด บังมิด
ไปไป อ่า
<laughs> เออ
อ่าช่วยยายเสร็จแล้วพักผ่อนเลยพ่อพักผ่อนมากินยาไปลูกไป
โอ
ไปกินยาก่อน้ไป เออว่าจับใจดู
<laughs> คุณยายถามนะคะ ว่าทำไมท้องป่องจังเลย
เดี๋ยวว่ามันเอาจะฟื้นกันเราแบ่งลอยไป
ท้องป่อง ดูค่ะ โอ้ ก็ถือว่าประสาทสัมผัสน้องยังดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็ฝึกให้เขามีสมาธิทุกๆวันนะคะ ค่อยๆจับ ค่อยๆรู้เรียนรู้กันไปว่า อ่ะ อะไรที่สามารถกินได้กินไม่ได้อย่างนี้นะคะ แต่ก็ไม่มีของมีคมแต่อย่างใดนะคะ ไปแล้ว อืม อ้วนมากเลยค่ะ อ้วนมากๆ ตัวใหญ่ แต่ถ้าเป็น ถ้าเป็นคนนะคะ ก็จะแบบว่าเกินเกณฑ์นะคะ เด็กน้อย น้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐานแน่นอนค่ะ คุณแม่มั่นใจโฟกัสที่พุงเลยนะคะ ช่วงตัวช่วงแขนช่วงขานี่ก็จะโอ้โห ไปไหนนั่นหืม ไปไหนลูก ไปไหนโอ้ตาเหลือกไปไหนนี่หืม ตาเหลือกไปไหนลูก มองหาของกิน <laughs> กินหญ้าอยู่นั่นแหละลูก อืม ฟรีสไตล์เลยวันนี้ เพิ่งอาบน้ำมานะคะ ตัวก็จะดำเมี่ยมๆแบบนี้เลย โอ้โห โอ้ หญ้าตรงบ้านคุณยายนี่ก็จะ โอ้ <laughs> ตดเก่งมากไอ้อ้วน ก็จะปลอดสารพิษนะคะ ไม่มี สารเคมีแต่อย่างใด อ้วนมากๆเลย ดูสิคะ ดูช่วงขาหลังน้องนะคะ ไขมันเป็นตับๆเลย โอ้ อืม เขาจับหญ้าขึ้นมาเนี่ย เขาจะสลัด อ่า ในส่วนของดินทิ้งทุกรอบเลยนะคะ เพราะว่าลูกสาวเนี่ยค่อนข้างที่จะกินสะอาด เป็นคนรักสะอาด คุณพ่อได้อะไรมา โอ้ ได้ต้นอะไรมาเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าคุณพ่อเนี่ยจะได้ต้นอะไรมาให้ลูกสาวเนาะ
เอาหน้าเอาหน้าอยู่
อะไรอะ ต้นอะไรนะ
ใส่ครับ
ต้นไทร ต้นไทร โอ้โห ต้นไทร ต้นไทรนี่ช่วยอะไรคะ
ช่วยเป็นยาระบายนะครับ ลดกรด
เป็นยาระบายลดกรดนะคะ ต้นไทรเนาะ
ไปลูกไปไปไปเยอะไปหาพี่หาเขาไปเยอะอยู่
เป็นยาระบายลดกรด
เยอะอยู่นะเยอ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 ะ
<laughs> ไปไปไปกลับบ้านเรากลับบ้านเรา ไปลูกไป อ่ะ ทางลัดนะคะ น้องพลอยตัวเล็ก มุดไปแล้ว มุดไปแล้ว อ่ะ พี่บัวขาว สวัสดีครับ สวัสดีครับยังไงลูก เออ
ก่อนไปสปาโคนทำไมนะ
โอ้ย ดูเล่นโคลนลูกชายแม่ ปาโท ปาโท พี่บัว หนูเล่นโคลนทำไมลูก โอ้ย นี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ พ่อให้กินน้ำตรงนี้เนาะ เล่นโคลนเลย โอ้โห หมดมาดเลยลูกชายแม่ โตเป็นหนุ่มแล้วนะ ยังมาเล่นโคลนอีกบ่นี่หืมโอ้ยเนาะ ดูค่ะ หน้านี่มีแต่โคลนเลย โอ้ย จะให้แม่ว่ายังไงคะเนี่ย หาไม้เรียวก่อนสิ ใครเป็นคนดื้อเนี่ยหืมโอ้ย หนูเล่นโคลนทำไมลูกหืมดูสิ หน้ามีแต่โคลนเลย หนูเล่นโคลนทำไม โอ้ยหนอหนออ่ะขี้ดื้อสุดๆเลยนะคะนี่ ว่าจะพี่ไม่ว่าจะน้อง โตเป็นหนุ่มแล้วนะลูก หนูเป็นคนหล่อแล้วนะเนี่ย ยังมาเล่นโคลนเหมือนเด็กอยู่เลยดูอะ โอ้ย <laughs> เฮ้ย เราเพิ่งอาบน้ำให้นะคะนี่ มาทางเจ้าอ้วนนี่ก็โอ้ ดูค่ะ มีแต่ตัวอ้วนๆเลย อืม ยังไงลูก หืม อืม พุงใหญ่พุงกลางกันทุกเชือกเลยนะคะนี่ แม่แม่ไม่มีกล้วยลูก <laughs> นี่นะคะ แต่ละวันเนาะ พาลูกอาบน้ำเสร็จแล้ว พาน้องพลอยไปเดินออกกำลังกายแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าน้องพลอยนะรู้สึกว่าจะน้ำหนักขึ้น กลับมา พี่บัวขาวเล่นโคลนจนเต็มหน้าแล้วค่ะดู โอ้ยจังแม่นเนาะ จะตีนะเนี่ย จะตีทั้งสองคนเลยนะ เออ ดื้อไม่ดื้อดูเอาเลยนะคะพี่ขา เออ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณแม่จะขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะ ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ของน้องพลอยนะคะ ก็มีกระเป๋ามีเสื้อนะคะ แล้วก็มีหมอนนะคะ พี่ๆท่านใดอยาก รับผลิตภัณฑ์ของน้องนะคะ ก็ add ไลน์หาคุณแม่ได้เลยนะคะ ไม่สะดวก add ไลน์โทรหาได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เล่นดินอีกแล้ว เล่นดินอีกแล้ว เล่นดินอีกแล้วคนดื้อ บ๊ายบายครับ